สวัสดีเพื่อนๆชาว JUMP ASSEMBLE กันด้วยนะฮะสำหรับในรอบนี้เราจะมาเล่นตัวชิโนบุนั่นเองตามคำขอของคนดูนั่นเองนะฮะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราคุยก่อนนะครับว่าชิโนบุเนี่ยหลักๆมันจะเป็นสองแบบเนาะเป็น assassin หรือเป็น mage ก็ได้ แต่ว่าโดยหลักผมส่วนตัวมองว่าเป็น assassin ดีกว่านะครับส่วนในผลเป็นดังนี้ครับเพราะว่าอ่า damage ของเธอนี่แบบแรงแบบแรงไม่เกรงใจใครอ่ะเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็เราเน้นเล่นป่านะครับดังนั้นก็เดี๋ยวเลือกอันนี้ลงไปนั่นเองนะฮะ เข้าเกมเป็นที่ เรียบร้อยแล้ว
Five seconds till the battle begins.
นะครับเอาละมาเดี๋ยวเราตามที่บอกนะฮะว่าเราเล่นเป็นแนวป่านะฮะ
Prepare to strike.
แต่ว่า skill ของชิโนบุเนี่ยจริงๆ
All troops deployed.
up หนึ่งก่อนหรือสองก็ได้นะก็ไม่ติดปัญหาเลยก็คือว่าทีมของเราเสือกมีป่าสอง <laughs> คือเข้ามาไอ้ซาสึเกะตอนแรกมันไม่ได้เลือกป่าเว้ยแต่แม่งมาเลือกทีหลังไม่งั้นผมเลือกเลนอื่นไปละก็ไม่ทันเอาว่าไปตามนี้แล้วกันนะป่าใครป่ามันก็มันเลือกไม่ได้อะมันมาอย่างนี้แล้วอะนะเออก็ตามหน้างานแล้วกันนะครับอ่ะไป ก็ชิโนบุเนี่ยเราคุยก่อนข้อดีหลังจากที่ผมเล่นมานะอ่าตัวของชิโนบุเองอ่ะมันมีเป็นพิษ เอออันนี้คือข้อดีเว้ยพอยิ่งโดนพิษเนี่ยมันก็เรียกว่าตีลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะอันนี้คือแบบ skill move นะ เป็นแบบการเคลื่อนไหวเข้าไปบวกนั่นเองนะฮะเห็นป่ะค่าไวนะครับถือว่าค่าไวเนาะ ส่วนตัวผมมองว่าซาสึเกะกับชิโนบุเนี่ยส่วนตัวผมให้ในส่วนของซาสึเกะมากกว่าแต่ว่าทีเนี้ยมันก็มีส่วนต่างอย่างซาสึเกะเนี่ยมันปิด
First blood. An enemy has been slain.
job ไวเว้ยแต่ว่าชิโนบุเนี่ยมันเป็นในส่วนของเลี้ยงเรื่อยๆนั่นเองนะครับมันต่างกันตรงนี้นะ อ่ะป่ะเดี๋ยวลองไปป่าเขาดูเนาะเผื่อเจอ
An enemy has been slain.
เขาเขาน่าจะบวกไอ้ไอ้นี่อยู่อยู่แถวนี้แหละ โอเคงั้นกูขอเลยแล้วกันนะในงานเจอละ <laughs> ว่าแล้วอยู่แถวนี้เอาว้าวอะว้าวนะเตรียมเตรียมสวนนะ บึ๊บครับเรียบร้อยปั๊บอีกทีบึ๊บเรียบร้อยฮะ เสร็จเลยครับจบจบจบโดนติดเลือดเอ้ยเป็นไม่ได้อย่าเล่นนะครับ
An enemy has been slain.
เป็นไม่ได้อย่าเล่นกับทันจิโร่นะเออผมผมลืมบอกเลยครับไอ้ skill ของ อ่าชิโนบุเนี่ยอัน ulti มันเหมือนกับว่าเป็นการล็อกเป้านะครับล็อกเป้าแล้วมันตีแรงขึ้นนะจากที่ผมเข้าใจนะไอ้ไอ้
Killing spree.
support ตรงเนี้ย ก่อนบวกเป็นไปได้ล็อก
An enemy has been slain.
เป้าเนาะแล้วเป็นไปได้ก็ล็อกเป้าตัวที่เราอยากฆ่าด้วยนะครับอย่างทันจิโร่อะถ้าเป็นไปได้หนึ่งหนึ่งไม่อยากบวกนะแต่เมื่อกี้นารูโตะช่วยก็เลยโอเคนะครับ บึ๊บ
An enemy has been slain.
ulti มาแล้วมึงบอกเลย ปั๊บแต่เกมนี้ต้นเกมโอเคนะเว้ยเพราะป่าสองไงแต่ท้ายเกมเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจละ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาไหมเพราะว่า โอเคอ่ะขอเล็งเป้าใหม่นะครับเผื่อบวก แต่เหมือนว่าตอนต้นเกมจะตายไปแล้วรอบนึงนะไอ้ทันจิโร่รู้สึกว่ามันบ้าบวกอยู่เหมือนกันนะครับงั้นก็เล่นแม่งเลยครับผมอย่าไปรอฮะ บึ๊บครับ skill สองเด้งเลือดนะครับเนี่ยเสร็จละจบ
Rampage.
มันคนหรือบอทวะ
Killing spree.
ไอเราอะตอนแรกโคตรกลัวตอนนี้กลัวอยู่สองตัว
An ally has been slain.
หนึ่งโกคูกับสองอ่าทันจิโร่นะครับแต่ถ้าอย่างนี้ก็ไม่น่ากลัวแล้วล่ะ <laughs> ตอนแรกอะกลัวนะคือเป็นไปได้ไม่อยากไม่อยากเจอมาหนึ่งหนึ่งอะ
Rampage.
แม่งน่าแม่งน่ากลัวจัดเลยอะเพราะว่าเกมนี้สายป่าหรือว่าอะไรพวกนี้มัน ตำแหน่งมันชัดเจนชัดแบบชัดโคตรๆปึ๊บโอเคครับปึ๊บอีกหนึ่งทีติดสตัน ไหวไหมไหวไหมนารูโตะมาแล้วแม่งเป็นงานจริง วึบหนึ่งทีเซตปรับจบครับต่อเลยฮะ
Killing spree. An enemy has been slain.
ปรับจบฮะอีกตัวสวย เมงูมิเมงูมิมาแล้วเมงูมิเล่นแม่งเลย โอ้โหสวยครับสามตัวฮะ
Unstoppable.
นารูโตะกูเกิด <laughs> บอกเลยโคตรเกิดเลยแล้วเนี่ย อ่ะฟาร์มป่าแม่งเลย จะเอ๋จะเอ๋มีไม่เอ่ยมีไม่เอ่ย ปึ๊บขอแล้วกัน ไปไปไปธงเลยเอ้ยป้อมป้อมพูดผิดธงกูติดวันพีซซะงั้น
Your team has destroyed the turret.
อ่า ได้ธงแล้วนะเดี๋ยวทันจิโร่มาอีกแล้วนี่แม่งตัวแจกชัดๆอ่ะล็อกเป้าไว้ก่อน
Unstoppable.
ล็อกเป้าไว้เลย ครับ
Double kill.
เอาให้เรียบครับปึ๊บหนึ่งดอกปึ๊บหนึ่งดอกครับเสร็จจบ
An enemy has been slain.
อีกตัวต่อ เมงูมิต่อเลยครับ ไม่น่าเลยเราเนี่ย
Has been slain.
เราก็สายเมดไม่น่ามาเลยก๊อตไลท์ไปแล้ว
Godlike. Ace.
<laughs> นารูโตะกูเก็บเรียบเลยอ่ะ ก๊อตไลท์ไปแล้วอ่ะ โคตรไว เอ่อเดี๋ยวเอาคลิปตรงนี้แล้วกันนะอันนี้บอกก่อนนะครับว่าผมลงแรงนะครับลงแรงก็ไม่น่าไม่น่าเจอ บอทเนาะ เพราะอย่างเกมที่แล้วเนี่ยผมเล่นก็แพ้ไปนะเล่นใน
Your team has destroyed the turret.
ตัวชอปเปอร์นะ
Your team has destroyed the turret.
ทีมแม่งมีแท้งสองไม่รู้บ้าอะไรเลือกมาผมเลือกอยากลองไงชอปเปอร์อ่ะ ไม่เก่งอย่างที่คิดจริงๆด้วย
Rampage.
อ่าเดี๋ยวล็อกเป้าพวกนี้แทนนะเมงูมิแทนนะครับ
Shut down.
ไปเลย กูไม่น่าบวกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนใจได้ไหมโหไม่ไม่ได้แล้วล่ะจังหวะนี้
Killing spree.
ขอตัวหนึ่งแล้วกัน ได้เพื่อนบวกเพื่อนเพื่อนบวกเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยอีกตัวอีกตัว
An enemy has been slain.
วึบเรียบร้อยครับ ทันไหมจบไป
Legendary.
อีชิดะมาเสริมนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง น่าจะจบไวนะเกมนี้แม่งฆ่ากันยับยับเลยอะ ถ้าเกมไหนไวก็ไวนะเกมไหนช้าก็ช้า ไม่เกรงใจใครเลย นารูโตะกูเพลินเลยตอนเนี้ย แม่งบวกได้ทุกคนอ่ะขอมันมันไอ้นี่ไปแล้วอ่ะมัน ชนะเกินไปแล้วอ่ะ
Your team has destroyed the turret.
เอ่อเดี๋ยวนะ
Legendary.
รอครับรอรอรอถ้าเขาเดินมานะ ถ้าเขาเดินนะครับ <laughs> ถ้าเขาเดินนะวงเล็บไปแล้วนะถ้าเขาเดินก็ไม่น่ามาเอาจริงเนี่ยเราเนี่ย
Legendary.
เอื้อจะตายแล้ว เด้งเลือดก่อน
Rampage.
อยากลองเล่นนารูโตะดูบ้างอ่ะไม่มีตัว สุ่มไม่ออก อ่ะขอวาร์ปกลับบ้านไปเอาเลือด สักแป๊บเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
An enemy has been slain.
ซาสึเกะเล่นเล่นแล้วอ่ะซาสึเกะเล่นเล่นละ คงไม่ไม่ช่วยก็ไม่มีปัญหามั้งเออเกมมันนำเยอะเลยอ่ะ ไม่ต้องซีเรียสก็ได้ ตอนแรกอ่ะกังวลนะเออป่าสองกูตายอะไรเงี้ย
Killing spree.
อย่างนี้ค่อยโอเคหน่อยล่อที่นารูโตะเป็นงานเออว่าง่ายเออพอบวกกันตอนต้นเกมแล้วมาแล้วมา
An enemy has been slain.
เติมใหม่เห็นปะ อย่างนั้นสบาย ทีมเงี้ยสบาย
An ally has been slain.
ปึ๊บเก็บมอนเก็บมอนเนี่ยเห็นปะแต่มอนมันเก็บช้าไหมช้าเอากันตรงๆก่อนคือ มันมันแนวเลี้ยงอ่ะมันแนวเลี้ยงไง เนี่ยโดนพิษแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันเลี้ยงอ่ะเรื่อยๆมันเลยช้าไง อ่ะเดี๋ยวเอามอนช่วยเพื่อนนะครับ เพิ่ม buff หน่อยอะไรหน่อยวับเข้าไป
Legendary! Rampage.
เอาให้เสร็จเลยเนาะ โอเครวยไว้ก่อนรวยไว้ก่อนแล้วก็เล็งที่ทันจิโร่นะฮะ ไปแล้วว่ะจ้าเอ๋ทันจิโร่โอ้เวลเวลฮะอุ้ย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 
Unstoppable!
คือมันมันไม่เก่งไปแล้วไง
Legendary!
มันไอ้นี่แล้วอ่ะมันหลุดหลุดไปเยอะเลยอ่ะ
Unstoppable!
แจกซะไม่เกรงใจใครเลยอ่ะ
Aced.
เป็นเป็นกูนี่ออกเกมแล้วเนี่ยตายขนาดนี้โอ้โหตายโหดเกิน ตายกี่ตัวลอง ดูดิ
Your team has destroyed the turret.
เนี่ยที่โหลเลยแต่ว่าตายแปดอ่ะแบบแจกแบบ
Your team has destroyed the turret.
แจกไม่ไม่เกรงใจใครอ่ะ ไอ้นารูโตะกูเนี่ยก็โอพีจัดๆเลย
Executed.
อยากเล่นบ้างนะเปิดไม่ได้
Legendary!
อ่ารอดันตรงนี้เลยนะครับผมไม่ต้องช่วยก็ได้นะเพราะว่าเพื่อนมันเล่นกันสบายแล้วอ่ะ
Legendary! Legendary!
เออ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 
An enemy has been slain.
เอาคีบป่าหน่อยขอคีบหน่อยจ้าจริงๆถ้าไม่ฟางก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย วึบ เด้งเลือดปึ๊บเรียบร้อยโอเคคีบดันขึ้น หวัดดีจ้าทันจิโร่มาแจกแล้วเหรอจ้า
Legendary!
<laughs> แจกแล้วเหรอ โอ้ยน่าสงสารเนาะ
Godlike!
อ่ากดไลค์แล้วนะครับ จ้าเอ๋จ้าเอ๋มาแล้วจ้า วึบเรียบร้อย
Legendary!
เมงูมิเมงูมิเล็งไว้ก่อนเลยครับตายกูยังไม่ได้เข้าเลย
Legendary!
ใจเย็นๆจะฆ่าอะไรกันขนาดนั้น อ่ะคลิปก่อนคลิปคลิป
An enemy has been slain.
อิชิดะนะครับอิชิดะ อิชิดะเล็งแม่งก่อนเลยครับจัดไปฮะจำแจมอิชิดะปรับปุ๊บจบเรียบร้อยครับ
Legendary!
จริงๆก็ไม่น่าออกมานะจากป้อมอยู่ในป้อมมาดีอยู่แล้ว
Killing spree.
อ้าวถ้ามาบวกนะ บวกนะอ่าผมรอให้เขาเดินมานะรอ skill นี้ด้วยจะได้เล็ง มีใครมาไหมเอ่ย มาไหม มาแล้ว <laughs> มาไหมไม่ต้องถามว่ามาแม่งมาแล้วโอเค
Legendary.
เดี๋ยวนะตีโคตรแรงอ่ะจบเรียบร้อยเรียบร้อย
Legendary.
ตามท้องเรื่อง อ่ากลางเข้าไม่ได้โอ้ตายตายตายแล้วจะตายแล้ว อิชิดะอีกแล้วอิชิดะอีกแล้วโอ้โห ลาเซงกันโคตรแรง
Legendary.
โอ้ยป้อมแม่งตีแรงยังวะอ่าป้อมแตกครับ
Executed.
เรียบร้อย
Your team has destroyed the turret.
เล็งซาสึเกะไหมเพราะว่าทันจิโร่มันอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Shut down.
เกาหัวเลยกูไปแจกทำไมวะเนี่ย
Rampage.
มองไม่ทัน แจกทั้งนั้น อ่ะแต่ชนะอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆไม่น่าใช่เรานะ <laughs> เดี๋ยวนะไม่น่าไม่น่าใช่เรานะเออไอ้นารูโตะนี่แม่งเกิดจนแบบ
Legendary. Double kill.
อ้าวอิชิดะนำแล้วเว้ย เกิดแล้วอ่ะอืมเกิดแล้วดูดิมันยิงสองดอกไปแล้วอ่ะมันมันไม่ทันแล้วชนะขาดลอยโอ้โหห้าสิบ
Legendary. Unstoppable.
ฆ่ากันโหดเกิน
Ace.
โหดไป อ่ะเดี๋ยวเตรียมจบเลยแล้วกันเนาะอันนี้เป็น late game ตามปกตินะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีฮะเจอเพื่อนเป็นงานหน่อยก็จะประมาณนี้นะครับจบไวหน่อย
Legendary.
อึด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  ตรงกลางจ้า ป้อมกลางเลยจ้าเมงูมิอ่าเล็งไว้ก่อนเลยครับ อ้าวจบแล้ว ยอมแพ้ยอมมาดีแล้วครับ <laughs> อ๋อตอนป้อมแตกป้อมแตกดีแล้วดีแล้วดีแล้วอย่าเล่นต่อเลยสงสาร <laughs> เสียเวลาเล่น โอเคก็เป็นสำหรับตัวน้องชิโนบุนะฮะอาจจะเล่นแบบไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าไอ้
Victory!
นารูโตะแย่งซีนกูหมดเลยครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็มีป่าสองด้วยก็เล่นตามเท่าที่เล่นได้แล้วกันนะเดี๋ยวนะผมบอกแล้วนารูโตะแม่ง โอ พี จะจัดฆ่ายับยับ สบายสบายไปเลยเกมนี้
俺の名は渦巻きナルトだ。てめえらには負けねえぞ。
โอเคก็จบไปหนึ่งเกมนะครับสำหรับตัวชิโนบุเนาะคนขอมาก็เล่นให้ดูแล้วเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ